ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเช้าวัน ศุกร์เนาะครับมาพบมาพ้อกันเช่นเคยครับกับผมนายห้าง ค่ายเพลงเสือใบวันมวลอินเตอร์เทนเมนต์พี่น้องครับ ครับวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใกล้เข้ามาเลยพี่น้องนับนับถอยหลังเลยอีกสิบเจ็ดมื้อเนาะพี่น้องครับ ครับเขาก็จะจำหน่ายบัตรจำหน่ายปี้ไปเรื่อยๆพี่น้องครับบัตรเดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน กับเก้าสิบเอ็ดใบ กับได้อีกสามร้อยเก้าสิบเก้าใบจะครบ หนึ่งพันห้าร้อยใบบัตรจองเนาะพี่น้องครับกับฝากพี่ฝากน้องครับ ให้การสนับสนุนเด้อพี่น้องครับในการจองบัตรจองปี้ บอกข่าวไปข่าวนี้เขาจัดครับพี่น้องไงก็ อี พี ที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าอย่างบัดนี้ เพราะว่า อี พี นี้เขาครับจัดเตรียมครับศิลปินรับเชิญครับ เดี๋ยวนี้สี่ท่านพี่น้องเนาะครับหนูบนสุขวิมลเสียงระฆังทอง พุก ศิลปินภูไทยพี่น้องกันมากเป็นครั้งที่สอง สดสิงสิงพี่น้องครับครับเล็กน้อยอายุสิบสามสิบสี่ปีครับ ผิงผิงครับกับไอ้ครับไก่สยามบันเทิงศิลป์พี่น้องครับนี่ก็จะมาพบมาพ้อกันพี่น้องเนาะ ที่สำคัญที่สุดพี่น้องครับก็คือ ศิลปินสังกัดค่ายครับเสือใบวันมวลอินเตอร์เทนเมนต์ครับ ดำดวน้อยพรสวรรค์กับกับซิงเกิลเพลง สั่งคนหลายใจพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ก็ cover เพลง ของธิดาลาวครับพี่น้องครับหอบฝันข้ามโขงพี่น้องครับก็ถือว่ายอดวิวก็ถือเป็นที่น่าพอใจครับพี่น้องครับบ่สิแม่นสั่งคนหลายใจยอดวิวเพลงเจ้าของเองก็เป็นที่น่าพอใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกมื้อเนาะถึงว่าซ่ากับพ่อเมียงเนี่ยครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ดำนวนน้อยก็เริ่มเริ่มมีกระแสครับพี่น้องครับเพราะก็ดีแก่น้ำลูกน้ำเต้าก็ฝากพี่ฝากน้องครับ งานการในเมืองไทยเด้อพี่น้องครับราคาโทรหาหลังบ้านหาผมหาน้องเต้น้องมาจงศิลป์ครับ ได้เด้อพี่น้องครับ ราคาเป็นกันเองครับอยากให้งานครับของดูในเมืองไทยครับเพิ่มขึ้น ตอนนี้ก็มีงานอยู่ในเมืองไทยสามงานพี่น้องครับแล้วก็งานอยู่ฝั่งซ้ายก็สี่งานก็รวมเป็นเจ็ดงานพี่น้องครับแต่ว่าเขาต้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับที่ให้การครับสนับสนุนกับอุ้มชูกับทีมงานเสือใบบ้านมวลค่ายเพียงเสือใบบ้านมวลครับดำดวนน้อยพรสวรรค์พี่น้องครับเขาก็ได้มาคุยมาจาผมก็เฮ็ดคลิปสั้นๆครับจักแปดนาที แล้วการจะขึ้นไล่ครับพี่น้องพอกันครับผมอย่าลืมมาขอกำลังใจ บ่ายสี่โมงเย็นของทุกวันพี่น้องครับจนกว่าที่ฮอดมือพลพี่น้องครับวันที่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องครับ บัตรราคาพี่น้องครับซอยกันนะพี่น้องเด้อบัตรราคาเก้าสิบเก้าคะแนนครับรายได้ส่วนหนึ่ง เขาก็ได้มอบให้กับ ครับโรงเรียนคนไอโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดมุกดาหารครับครับก็ประสานงานครับไปน้องมโนดประสานงานไปแล้วครับน้องเสียมโนดประสานงานทางครับ โรงเรียนคนคนพิการทางครับไงละทางหูเลยพี่น้องเนาะโสตศึกษาครับ อีกส่วนหนึ่งครับเฮาก็จะให้ลูกครับศิลปินครับของเฮากลับไปมอบให้กับผู้ใดโอกาสทางพี่น้องฟังซ้ายครับสิมอบอย่างนั้นลูกสิซื้อของอย่างใดก็แล้วแต่ลูกกับพี่น้องครับเป็นหน้าที่ของลูกครับไปพิจารณาว่าเหมาะสมสิให้ซื้อหยังไปเพิ่นเพิ่นขาดแคลนหยังครับพี่น้องถือว่าเล็กๆน้อยๆครับเฮาก็สิไปให้เพิ่นกับพี่น้องเนาะถือว่าเป็น วัตถุประสงค์ของการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้เฮาก็จะถ่ายรูปครับเฮ็ดคลิปเป็นหยังครับส่งให้พี่น้องเบิ่งซึ่งเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาพี่น้องเนาะพอเฮาจะมีส่วนร่วม ครับ ค่ายเพียงเสือใบมนุษย์อินเตอร์เทนเมนต์สามน้องจะมีส่วนร่วมครับในการช่วยเหลือสังคมครับได้หน่อยได้หลายกระซอยพี่น้องครับคือทีมงานเฮามีวัตถุประสงค์ ไปทางนั้นครับการกุศลไปนำครับเป็นคอนเสิร์ตเจ้าของไปนำ ก็คือกับพี่น้องว่าเสียโอกาสเฮาครับที่พัฒนาต่อไปบ่ครับพี่น้องครับก็ถือว่าเฮาก็สิเดินหน้าต่อไปละ ครับจะนำสิ่งดีๆครับมาให้กับพี่กับน้องครับ ในส่วนของ cover เพลงครับน้องๆยังเหลืออีกสองเพลงพี่น้องครับที่เขาอัดไปแล้วเหลือเฉพาะการถ่ายทำ เอ็ม วี ครับพี่น้องเนาะครับมิตรภาพสองฝั่งโขงพี่น้องครับของมันนี่น้อยลอยลีลาครับมา cover นี่ครับ ครับเป็น ของดำเนินน้อยพรสวรรค์พี่น้องครับสิออกมารูปแบบใดครับก็ถือว่า ครับกับพี่น้องก็ขอติดตาม อีกครับเพลงหนึ่งก็คือ น้องอยากมีผัวครับ cover ของเพลงตายเพชรสมรพี่น้องครับก็ถือว่าเขาก็จะเวอร์เวอร์ชันของดำดวงน้อยสองเพลงมันสิเป็นยังไงพี่น้องอย่าลืมเฝ้าติดตามเข้าให้กำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับดำดวงน้อยกับทีมงานค่ายเพลงเสือบายบ้านมวนได้พี่น้องเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ถือว่าใกล้พี่น้องครับใกล้มาแล้วกับสิได้ออกพรรษา ลาพระเจ้าครับอยู่นี่บ้านอยู่นี่กะครับวันที่ห้า ครับบริจัด ทอดเทียนโฮมพี่น้องเพิ่นเอิ้นเนาะแล้วก็มื้อวันที่สามบ้านหนองทมพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกวนเก่าทิพย์ครับพี่น้องก็ถือว่า เป็นประเพณีอีสานเพิ่นเฮ็ดต่อกันมาเพิ่นก็ต้องเฮ็ดรักษาประเพณีขนบธรรมเนียมเนาะก็ถือเป็นสิ่งที่ดีครับพี่น้องเฮาในส่วนของ เฮาก็ได้จัดคอนเสิร์ตครับปั้นนักร้องปั้นศิลปินฟังซ้ายครับต่อไปพี่น้องครับ โดยครับคือให้ทุกอย่างให้ครบหมดทุกอย่างครับพี่น้องครับดำเนินหน่อยเนาะ ครับถือว่ามันสิใบ work permit ครับใบวีซ่า non-B ใบเขาออกกับตม ของประเทศไทยครับก็ถือว่าเขาก็เฮ็ดได้เต็มที่แล้วซิงเกิลเพลงก็ออกไปแล้วถือว่าลูกครับ เป็นศิลปินเต็มตัวครับ มีสังกัดค่ายพี่น้องเนาะค่ายเสือใบพันมวลพี่น้องครับสามไอ้น้องเนี่ยพี่น้องก็เดินหน้าต่อไปในการอุ้มชูในการปั้นในการอุ้มชูนั่นก็คือกับพี่กับน้องครับต้องซอยกันดันครับพี่น้องครับเชียร์ให้กำลังใจกับดำน้อยมีงานหลายๆให้คนในเมืองไทยรู้จักเยอะๆครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงครับ เอาก็ที่มาทักทายพี่น้องครับทักทายผู้นี้จองบัตรจองปีครับก็ทักไปที่เพจ เสือใบพันมวลนะพี่น้องเด้อบัญชีก็ตามนั้นครับ ครับบัญชีกทางธนาคารกสิกรไทย ของห้างส่วนจำกัดเสือใบวันม่วนพี่น้องครับก็ติดต่อไป หลังจากโทรไปแล้วครับโอนเงินเข้ามาแล้วก็ส่งครับสลิปเข้าไปได้เพจครับแล้วน้องบรรจงศิลป์ก็เป็นผู้ดูแลครับดึงเข้ากลุ่มกับน้องพิชิตพี่น้องครับดึงเข้ากลุ่มครับดูแล หรือพอได้พอมีดีๆครับก็ติดต่อทางหลังไมค์ครับไปหาน้องบรรจงศิลป์ครับพี่น้องแล้วก็สิดึงเข้ากลุ่ม ยายพี่น้องได้เห็นได้ชมว่าการเปิดตัวคอนเสิร์ตของดำเนินน้อยพรสวรรค์ในครั้งแรกครับในชีวิตของนางครับเนาะที่มีซิงเกิลของเรามาเปิดตัวได้ฟังไทยในนามค่ายเสือบายวันมวลเป็น ครับ เป็น รูปประธรรมครับเป็นนามธรรมให้กับนางพี่น้องเนาะครับก็ถือว่าเพลงสิมาร้องเพลงกันนี่แหละพี่น้องเนาะ เพลงแรกก็คือมิตรภาพสองฝั่งโขงมันเป็น ครับโปรเจกต์ครับเป็นงานเนาะ คอนเสิร์ตมิตรภาพสองฝั่งโขงครับแล้วก็เพลงที่สองครับก็เลยเป็นเพลงของซิงเกิลนาง สร้างคนหลายใจพี่น้องครับมันก็ปล่อยซิงเกิลจากของจากนั้นก็เลยเป็นเพลง พี่น้องครับผู้หลักผู้ใหญ่ เพิ่นขอมาครับเพิ่นขอมาที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นสนุนมาเพิ่นอยากได้ฟังเพลงเก่าๆเนาะของเพิ่นครับโดยระลึกครับพี่น้องเนาะได้ฟังเพลงมันมวนเพลงไหนแน่นั่นพี่น้องครับน้องเต้ก็ได้จัดกลับไปแกะดนตรีแล้วสิได้เพลงไหนแน่คอยว่ากันทีหนึ่งพี่น้องเนาะก็ได้ร้องได้นอนครับ ขอเพลงให้เพิ่นครับเพิ่นอยากฟังเพิ่นจากบ้านไปอยู่พุ่นดัวแล้วครับเป็นห้าสิบหกสิบปีก็มีบางท่านเนาะ ก็ถือว่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ นี่ละให้ให้กำลังใจเขามาให้กำลังใจศิลปินน้อยๆครับตัวเล็กๆผู้หนึ่งครับพี่น้องครับ ครับที่มีโอกาสเข้ามาแสดงกับคอนเสิร์ตในเมืองไทย งานเรียกงานใหญ่ละเปิดพี่น้องครับพี่น้องมาบอนงานสู่ขวัญขึ้นบ้านไม้ผูกแขนครับสู่ขวัญไปทหารครับต่างๆเขาก็รับหมดได้พี่น้องเด้อราคากันเองครับเอากระฝากไว้เท่านี้ไว้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ